คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มนต์บทนี้เชื่อว่าถ้าท่องได้แรงครูถึงนะเพียงแค่สบตาก็จะบังเกิดความรักใคร่หลงไหลไม่ว่าจะยังไงนะก็จะยินยอมยินดี แล้วก็เต็มใจไปกับเรานะครับ อันนี้ก็ขอให้ใช้ในแนวทางที่ถูกที่ควรนะครับไม่ไปเอาเปรียบต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองนะครูบาอาจารย์ท่านกล่าวเอาไว้แบบนั้นนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมมหาละรวยระทดระทวยทุกเส้นหญ้าทั้งเท้าพระยาเห็นหน้ากูก็เอ็นดูรักใคร่ลืมเช้าก็มาลืมงายมหาพิศวงทั้งช้างในป่าดงก็มาลืมไพลทั้งลูกไก่ก็ลืมแม่ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ก็ลืมอาหารด้วยความสงสารสถานหวั่นไหวพร้อมใจพร้อมตาปาสุอุชามหาพิศวงโอมหลงมหาสิทธิสวาโหมมนต์นี้เรียกว่ามหาละรวยใหญ่นะเสกสีผึ้งก็ได้เสกแป้งหอมก็ดีหรือจะเสกปากเปล่าก็ได้นะครับท่องเอาไว้ให้เป็นเสน่ห์เมตตาเอ็นดูจีบสาวก็ดีจีบหนุ่มก็ได้ค้าขายก็ดีนะครับถ้าเจาะจงจะจีบใครก็ขอให้เน้นคนนั้นคนเดียวนะครับแต่มีข้อควรระวังนะครับระวังเด็กเล็กนะอาจจะต้องเขาอาจจะต้องมนเราเอาได้ตรงนี้ต้องระวังนะครับพยายามจะเข้าใกล้ถ้าท่องมนนี้ไปพยายามจะไปหยอกล้อกับเด็กเพราะว่าเขาจะอยู่ในสภาวะจิตอ่อนนะเขาจะโดนทางมนนี้ครอบเอาได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะอันนี้คือข้อแนะนำนะครับ คาถาดอกไม้ขาวนะเป็นคาถาสำหรับ เสกเหล้า กันโดนยาโดนของนะจากคนที่คิดปองร้ายเรานะครับอันนี้เป็นคาถาที่สำหรับป้องกันตัวเองนะครับเอาไว้เสก ตอนเราดื่มเหล้ากับเพื่อนกับฝูงหรือคนอื่นๆนะครับเราไม่ต้องท่องดังหรอกท่องในใจ บริกรรมภาวนาไปไม่ต้องไปเสกเป่าใส่เหล้าให้คนเห็นนะก่อน จะยกแก้วเนี่ยเราก็บริกรรมไป พอแก้วเข้าปากแล้วก็เป่าไปหน่อยนึงฟ่วง พอไม่ให้มีคนสังเกตนะแล้วก็กระดกกลืนเข้าไปนะอันนี้คือ เทคนิคในการใช้งานนะ คนที่ของมีของดีหรือรักษาของดีได้จริงคือคนที่ ใช้แล้ว คนอื่นไม่รู้เรื่องนั่นแหละคือคนที่เก่งนะครับ บทบริกรรมคาถาดอกไม้ขาวนี้มีอยู่ว่า เกสาโลมานะขาทันตา ตะโจตะโจ ทันตานะขาโลมาเกสาพุทโธ ทัสสะพะโลชาโตโหตุเม ก็ถือเป็นบทมนต์คาถาที่คนสมัยก่อนนะครับค่อนข้างนิยม นำไปใช้นะครับยุคสมัยที่คุณปู่เป็นหนุ่มนะครับที่พูดเนี่ยนะบางทีกรณีบางอย่างอาจจะไม่เหมือน ในยุคสมัยนี้แต่เราก็ มีวิธีป้องกันตัวเองน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดนะครับ ความเชื่อยังไงก็แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องของ พิธีการพิธีกรรมแล้วก็วิธีปฏิบัติหรือความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะครับ หากใครเชื่อและก็ รู้จักวิธีใช้และก็ใช้ให้เป็นมันก็จะเกิดประโยชน์นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันเนาะนะครับอันนี้ถ้าท่านใดไม่ชื่นชอบจะปล่อยให้เลยผ่านไปก็จะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ถือว่าท่านเป็นผู้มีกาลเทศะนะมีการศึกษา รู้จักมารยาทวิถีปฏิบัติของผู้เจริญเขานะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข โชคดีล้นบ้านโชคหมานล้นของในห้องให้มีแต่ท่องคำก่อนย่ามนอนก็ให้ได้เงินหมื่นย่ามตื่นก็ให้ได้เงินแสนมีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ